โดนนักร้องโดน อ่ะพี่เอกวันนี้เป็นไงครับในมาในฐานะนักร้อง
ครับผมก็เป็นนักร้องน้องใหม่ก็กลับฝากเนื้อฝากตัวกับพี่ๆนักข่าวแล้วก็แฟนๆทั่วประเทศด้วยนะครับตอนนี้ร้องเพลงเป็นศิลปินในค่าย 4S Thailand โดยนายห้างมันทิศรีเลี้ยงเรียบร้อยแล้วครับ
อะไรที่มันผันตัวมาเป็นนักร้องแบบจริงจังยึดเป็นอาชีพ
เรายังไม่ถึงกับผันตัวเพราะงานละครก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมกับทางช่องเจ็ดสีทั้งงานเบื้องหน้าและก็งานผู้กำกับก็ยังมีอยู่แต่ว่าเพิ่มเติมเข้ามาก็คืองานร้องเพลงที่เราถนัดอยู่แล้วแล้วก็รอจังหวะที่เราจะทำตอนไหนดีตอนนี้พอจะมีเวลาก็ทำเต็มตัวเลยครับ
พอต้องมาทำเต็มตัวมันจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างครับ
ทั้งต้องรื้อฟื้นวิชาการร้องเพลงที่เราทิ้งไปนานตั้งแต่เราไปกำกับละครนะครับ ความแข็งแรงต้องออกกำลังกายต้องกลับมาฟิตร่างกายแล้วมาวิ่งแล้วก็มาวอร์มเสียงแต่ก็ยังไม่เพียงพอเวลาเข้าห้องอัดมันต้องมากกว่านั้นครับผมก็ต้องฝึกมากขึ้นต้องใช้เวลามากกว่าที่เราจะเดินทางไปห้องอัด
มันแตกต่างจากการร้องตามที่เราเป็นตอนเป็นนักแสดงไหมครับ
แตกต่างมาก การร้องที่เราเป็นนักแสดงนั้นเราก็ร้องแบบอยากจะร้องอะไรเราก็ร้องใช่ไหมครับแต่ว่าตอนนี้เรามีครูบาอาจารย์ โดยท่านในห้างมณิศรีเลี้ยงได้ท่านได้ ขัดเกลาทุกสิ่งทุกอย่างที่เราคิดว่าเราร้องถูกแล้วอะไรเงี้ยก็ต้องขัดเกลาใหม่ ให้มันเป็นภาพพจน์ใหม่ที่มันร้องถูกต้องตามแบบฉบับของศิลปินลูกทุ่งรุ่นครูบาอาจารย์ครับ
และตอนนี้คือเป็นมาได้กี่เดือนแล้วครับ
ตอนนี้อยู่ในค่าย 4S มาประมาณ 4-5 เดือนแล้ว
อ่า
นะครับ
เตรียมเพลงอะไรไว้ยังไงบ้างแล้วพี่ซิงเกิล
มัน
ตอนนี้ที่ปล่อยซิงเกิลออกไปก็10 เพลงได้แล้วครับที่มี MV ด้วยครับเข้าไปดูได้ ในเพจ 4S Thailand ก็จะมี MV เป็นสไตล์รำวงสามช่าโจโจ้สนุกสนุกแบบไทยๆเราครับ
ไม่งั้นถามในความพี่เอกจริงจังกับตรงนี้แค่ไหน
จริงจัง จริงจังเลยครับจริงจังตั้งใจเลยครับ
อ๋อจริงจัง อ่า แล้วตอนไปร้องเราพอปล่อยมาเป็น MV แล้วในฐานะนักร้องเราดูแล้วเราให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่ครับ
โอ้ให้คะแนนสำหรับตัวผมแล้วผมให้คะแนนเยอะเลยนะผมคิดว่าออกมาเกินกว่าที่เราตั้งใจเอาไว้ เพราะว่าแต่ก่อนนี้เรากลับไปฟังผลงานที่เราเคยร้องแล้วก็ถ่ายวิดีโอไว้ดูอะไรเงี้ยเราบอกโอ้โหรุ่นเก่าๆที่เราไปร้องไว้นี่ ดูไม่ได้เลย
ทำไมอ่ะ
ก็คือเราร้องเองตามแบบที่เราคิดเราเชื่อนะครับผมแต่พอเราเจอครูบาอาจารย์แล้วการร้องเพลงมันก็เปลี่ยนไป
มีแบบแผนมากขึ้น
ครับผม ถ้ามีแบบแผนถูกต้องตามที่ตำราครูโบราณเขาสอนกันมา
แล้วได้เช็ค feedback ไหมพี่ว่าคนรอบข้างเขาแบบเป็นยังไงบ้างกับการร้องของเรา
ครับ ครับก็มีเสียงตอบรับที่พอใจนะครับผมแฟนๆก็ ส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มเดียวกับแฟนที่ดูละครเรา ก็เคยดูละครเราแล้วก็ชอบบทเพลงที่เราร้องด้วยก็พอใจครับ feedback ที่กลับมา
ตั้งแต่ปล่อยเพลงมาพี่เอกมีโอกาสได้ขึ้นเวทีคอนเสิร์ตใหญ่อย่างนี้บ้างยังมีโชว์บ้าง
ได้โชว์
ได้ขึ้นแล้วครับได้ขึ้นแล้ว
เป็นไงบ้างพี่
ก็ชื่นใจชื่นใจแฟนๆตอบรับกัน
แฟน
ค่อนข้างดีครับ
อ่า พี่เอกกลัวไหมเพราะว่าหลายคนมองว่าเราไม่ได้ออกหน้าจอ แต่จริงๆเราไปทำเบื้องหลังกลัวคนมองไปว่างานหน้าจอมันไม่มีแล้วมันเลยต้องมาเปลี่ยนอาชีพอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ผมว่าตรงนี้เป็นเรื่องปกติเพราะว่าเราดารารุ่นผมเนี่ยก็ รับใช้พี่น้องมานานแล้วแต่ก็ ยังอยู่หน้าจออยู่แล้วบทบาทมันเปลี่ยนไปอาจจะรับเป็นบท ตัวพ่อบ้างตัวลุงบ้างตัวเสือลุงใหญ่บ้างก็เป็นเรื่องปกติแต่ว่างานร้องเพลงเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราอยากจะทำมานานแล้วเพราะแต่ก่อนเนี่ยเราก็เป็นนักดนตรีเนาะสมัยก่อนจะมาเป็นนักแสดงเพราะฉะนั้น
อ่า
การรักในเสียงเพลงการรักในดนตรีเนี่ยมันอยู่ในสายเลือดของเราอยู่แล้วครับ
ไม่งั้นถามในฐานะนักแสดงมองวงการละครมองวงการนักแสดงยังไงบ้างณวันนี้
ผมว่ามันเป็นเหมือน ไม่ว่าจะเป็นหนังหรือว่าละครมันเหมือนเป็นอาหารที่ถูกปากคนไทยเนาะยังไงก็ต้องมีขั้วคนไทยตลอดไปเพียงแต่ว่าอาจจะเปลี่ยนหน้าตาเปลี่ยนรูปแบบไปเพราะว่ามีเด็กรุ่นใหม่ขึ้นมาแต่ว่ายังไงวงการละครวงการภาพยนตร์ก็ยังต้องมีอยู่ครับผม
นั่นใน part ของพี่เอกเนี่ยว่างานละครสไตล์ของพี่เอกก็คือคนจะจำในนั้นระเบิดภูเขาเผากระท่อม
ครับครับ
ณปัจจุบันมันยังมีไหมอย่างเงี้ย
เอาจริงๆเลยเนี่ยไม่ว่าเราจะไปร้องเพลงที่ไหนก็แล้วแต่แฟนๆก็จะถามถึง ละครที่เราเคยเล่นไปเขาบอกเขาชอบที่มัน เจอหน้ากันแล้วชกกันเลยคุยกันสองสามคำ
ไม่ต้องพูดเยอะ
คือผมว่าทั้งประเทศก็มีคนชอบละครหลากหลายแนวกันไปแนวนี้ก็ยังมีอยู่ที่ชอบแบบว่าโพพระเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ยังมีอยู่เยอะครับที่เท่าที่เจอเสียง feedback กลับมานะครับก็ยังคิดถึงละครบู๊แบบไทยๆก็ยังอยากจะให้มีอยู่ครับผม
แต่ล่าสุดเหมือนมีข่าวมาว่าเหมือนพี่เอกเขาจะทำซีรีส์แบบยูริ เป็นหญิงหญิงระเบิดภูเขาหอท่อมเหมือนเดิมแต่เป็นยูริ
ซีรีส์ยูริ
จริงๆถ้าผู้ใหญ่ให้ทำเราก็ทำได้หมดแต่ว่าตอนนี้น่าจะมีการเข้าใจคลาดเคลื่อนกัน ยังไม่ถึงขั้นตอนนั้นแต่ว่ามีการวางแผนกันไว้ว่าจะมีละครเรื่องใหม่ครับผมก็เป็นโปรเจกต์ใหญ่อีกเรื่องหนึ่งของทางสถานีครับ ครับ
แต่ก่อนเขาจะเป็นแนวละครแนวไหนเป็นคู่กับคู่ใครอะไรยังไง
แนวถนัดเราหรือว่าแนว
ก็เป็นแนวถนัดครับเป็นแนวถนัดแต่อาจจะมีแนวอื่นมาผสมให้เป็นสีสันใหม่ๆขึ้นมาครับผม
คือเร็วๆนี้
ประมาณกลางปีครับ
อย่างปีนี้คือนำเสนอหรือว่าได้ถ่ายแน่
นำเสนอครับ
อันนี้พี่เอกกำกับหรือว่าเป็นผู้จัดหรือว่าแสดงด้วย
เป็นผู้กำกับครับ
เออ
ครับ
แสดงด้วยอีกไหม
มันยัง
น่าจะนะครับ <laughs> น่าจะครับ
อาจจะ
มันยาก
พลิกบทบาท
<laughs>
มันยากไหมกับการที่ต้องทำให้มันถูกใจรสชาติแบบคนดูในสมัยนี้
มันก็ว่ายากก็ยากนะฮะตีว่ายากก็แล้วกันนะครับเพราะว่าทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไปแต่ผู้จัดทุกคนก็ทำการบ้านทุกคนก็พยายาม ดูว่าสังคมมันเปลี่ยนไปแบบนี้แฟนละครเขาชอบแบบไหนเราก็ อันดับแรกผมคิดว่าเราต้องรู้ก่อนว่าใครดูเราเป็นกลุ่มไหนอะไรอย่างเงี้ยครับผมคิดอย่างนั้น
อย่างสไตล์ถนัดของเราระเบิดภูเขาเผากระท่อมในยุคนี้
ครับ
มันจะต้องปรับเปลี่ยนยังไงให้ถูกใจคนชม
ผมว่าน่า จะมีอย่างอื่น มาเสริมใน part บูนะครับผม part บูอย่างเดียวอาจ จะ ดูแล้วเดาทางออกอะไรเงี้ยก็หาอย่างอื่นมาที่จะเป็นปมใหม่ๆผสมผสานครับ
สุดท้ายแล้วพี่เอกฝากในฐานะนักร้อง
นักร้องลูกทุ่งทำละครได้
ติดตามได้ยังไงตรงไหน
เอาก็เลยต้องกราบขอบพระคุณแฟนๆแฟนๆเพลงแล้วก็แฟนๆละครทั่วประเทศ โดยเฉพาะคนที่เข้าไปดูในเพจของ 4S Thailand นะครับผมทำให้เอก รังสิโรจน์ได้มีโอกาสมีตัวตนในวงการเพลงมาถึงวันนี้นะครับผมกราบขอบคุณจริงๆฝากเนื้อฝากตัวด้วยสำหรับวงการเพลงลูกทุ่งที่ผมเอก รังสิโรจน์ได้ย่างเท้าก้าวเข้ามากราบขอบพระคุณไปยังท่านในห้างมณิศรีเลี้ยง เป็นครูบาอาจารย์ที่ทำให้เอก รังสิโรจน์นั้น ร้องเพลงได้ดูเข้าท่าเข้าทางขึ้นกว่าเดิมนะครับผมยังไงก็พบเจอกันได้ตามคอนเสิร์ตต่างๆ ทั่วประเทศไทยนะครับผมเป็นรำวง 4S Combo ยกทีมใหญ่ ส่งความสนุกไปถึงบ้านทุกที่ทั่วประเทศไทยเลยครับ
ขอบคุณคร
ครัับ
บ อินเสิร์ต